ได้รถเข็นมาแกก็ลากขายทุกวันมาทุกวันนะฝนตกฟ้าร้องก็มาสู้งานนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันบอกยายสู้ๆนะ
แกก็ขายทุกวันนะวัยเดียวกันนี่เขานอนอยู่บ้านแล้วครับอย่างแกนี่สู้ชีวิตเดินขายอย่างเดียวครับ
ต้องขายให้หมดนะคะแกถึงจะกลับ แล้วก็บางทีก็ตากฝนนั่งอยู่หน้าเซเว่นบ้าง
ขายของด้วยตัวเองคนเดียวตลอดบางทีแกก็ถือไม่ไหวเหมือนกัน
10 ปีที่แกขายอยู่เนี่ยแกลากขายของแกของเต็มตะกร้า
แม่ต้องมาดูแลในครอบครัวตอนล้มมาสะบ้าแตกขางอไม่ได้เดินจะปวดหัวเข่าไปรับจ้างเขาร้อยมาลัยบ้างขายเองบ้าง
คุณยายอายุ 93 ใช่ไหมปีนี้
ค่ะ
ตอนนี้คุณยายมารับขนมครับมาแล้วก็เอามาขาย
หิ้วไปขายจากเนี่ยไปตลาดตอกหม้อไปมหาไทยไปข้าวสารแล้วก็อ้อมไปบางลำพูแล้วก็กลับมา
เดินหลายกิโลเนาะผมว่ามีเป็น10อ่ะ
ไม่รู้สิเพราะว่ายายจะเดินอย่างนี้ประจำวัน
ครับ คุณยายก็เลยผอมแบบนี้เดินตลอดเลย
เดินตลอด
แล้วคุณยายขายของทุกวันเลยไหมครับแบบนี้
ทุกวันไม่เคยมีวันหยุด
ไม่เคยมีวันหยุดคุณยายครับคุณยายมีลูก4 คนใช่ไหมฮะ
ตายไปคนหนึ่งแล้วก็หายสาบสูญไปคนหนึ่งแล้วก็เหลือผู้ชายอีกคนนานๆมาทีก็มามองแล้วก็ไป
ครับ อ๋อก็เลยต้องอยู่กับ
ลูกสาว
ลูกสาว
คนที่ขาหักอ่ะคนพิการขอโทษตรงเนี้ยมันหัก
ครับ ครับ
ก็เลยพิการก็เดินอย่างเงี้ย
ครับ
เดินอย่างเงี้ย
เขาได้ช่วยเหลือคุณยายหรือว่าทำงานอะไรบ้างไหมครับตอนนี้
เอามาลัยอ่ะร้อยไปขายพวงละ10 บาทจะขายได้แต่วันโกนกับวันพระ
แล้วได้ทำงานอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีใครรับหรอกขาเขาพิการอย่างนั้น
รายได้หลักเนี่ยก็มาจากคุณยาย
ใช่ค่ะ
ลูกสาวของคุณยายเขาได้มาช่วยเหลืออะไรคุณยายไหมครับ
เขาจะออกค่าเช่าห้อง
ทำงานขายของทุกวันแบบนี้เพราะว่าเราก็อายุ93นี่เยอะมาก นะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ไหวจะทำยังไงคุณยายเคยคิดไหม
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าคิดแล้วมันเป็นทุกข์ อะไรมันจะเกิดให้มันเกิด คิดแล้วมันแก้ไขไม่ได้มันไม่มีใครให้เราไม่มีใครช่วยเราเราคิดไปก็ยิ่งทำให้ใจเรา ไม่สบายสู้อย่าไปคิดมัน ก็ขายไปวันวันหนึ่ง หมดแล้วก็กลับไปไปสวดมนต์ทำวัดเย็นแค่นั้นอ่ะ ก็เวลาลำบากนี้ไม่ว่าแต่ถ้าเวลาตายขอให้มันตายง่ายๆ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์ เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22